เฮ้ยเวลาห้าโมง ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะฮะวันนี้ เรียกได้ว่า ผมได้ไปสอยหุ่นจากภาค Donbrother มาอีกแล้วนะครับก็คือ ตัวที่ได้ในวันนี้นะครับก็จะเป็น เป็นเอ่อของนอกกล่องก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันก่อนว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับก็ นี่นะฮะผมของเจ้านี้นะครับ นี่ขอแกะกล่องหน่อยละกันนะ อีกข้างหนึ่ง ปั๊บ เรียบร้อย อ่าฮะ โอ้ ว้าว เฮ้ยเขาห่อมาดีมากเลยอะดูสินะครับคือตัวที่ผมสั่งมามันคือตัวของ ดง โทระดากอนจิอ่ะใช่ไอตัวเหลืองๆนั่นแหละจริงเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะซื้อมาเลยนะเว้ยแต่ว่า แค่แบบว่า แบบว่าอยากเอามาประกอบร่างกับไอตัวนั้นเฉยๆผมอยากรู้ว่ามันสูงแค่ไหนเว้ยอย่างนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาแกะทีละอันแล้วกันเนาะ แล้วแบบว่าหลังบ้านผมอะตอนเนี้ยน้ำแม่งกำลังท่วมเลยเพราะว่าใบไม้มันติดกับไอตัวเออเขาเรียกว่ารังลินอะแล้วน้ำมันท่วมเข้ามาแต่ช่างมันเถอะมาเดี๋ยวเราจะแกะไอตัวนี้กันต่อนะครับ เพราะว่าเขาห่อมาดีมากเลยเท่าที่ผมได้ดูนะร้านนี้เขาห่อมาดีแบบเยี่ยมมากๆเลย มีอยู่ทั้งหมดกี่ซองไม่รู้แหละแต่เดี๋ยวผมจะแกะว้าย มีหนึ่งอันสองอัน สาม โอ้อันนี้อะไรไม่รู้แต่สี่ ห้า หก เจ็ด แปดและเก้าและอันสุดท้ายสิบ ทีนี้ เรามาค่อยๆแกะกันดีกว่านะครับคือตัวนี้ผมบอกตามตรงนะว่าไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเลยไม่ได้ชอบบทตัวละครมันด้วยรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่งี่เง่าไปหน่อยแต่ว่าช่างมันเถอะช่างมันเถอะ นะครับก็เก็บเกือบครบซีรีส์นี้ละเหลือแต่นกทอง ตัวนกทองอ่ะผมตั้งใจว่าจะซื้อแค่แบบว่าไอ้แค่แค่ชิ้นส่วนบางส่วนของมันอ่ะผมไม่อยากได้ทั้งหมดอ่ะผมรู้สึกว่ามันจะเยอะเกินแล้วมันจะแพงเกินนะครับ อ่าโอเคแกะได้ละมา ถุงแรก ถุงแรกเป็น โอ้ก็ตัวใหญ่อยู่นะ นี่นะครับไม่มีไม่มีกล่องแต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้ซีเรียส เออ ของค่อนข้างครบนะทำเล่นไป โอ้หัวเป็นสปริงด้วยเดี๋ยวลูกเล่นมันเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับเรามาแกะๆกันก่อนดีกว่า อ่าโคตรอภิมหาจะใหญ่ ไหน มันใหญ่มากๆเลยเอาจริงๆผมเห็นในคลิปรีวิวมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ มันโคตรใหญ่เลยอ่ะแล้ว มันตัวเกือบเท่าไอ้ดงโอนิไทจีนเลยถูกไหม อุ้ยยาวจังเลย ใช่เหรอ ใช่อาวุธเหรอเอ้ยอาวุธจริงด้วย อย่างยาว เอ้ย เอ๊ะ ว้า เฮ้ย อ่า นี่แล้วเดี๋ยวมันจะมีลูกเล่นสปริงอะไรไม่รู้อยู่ตรงกระโปรงนี่อีกใช่ไหมอ่านี่ก็จะเป็นส่วนของมังกรอุ้ยดูดิเขาใส่ใจระดับแบบว่าเอามาลองให้งี้ด้วย เจ๋ง โอ้ยตัวนี้ยังเงาเงาแบบเงาทองวิบวับอยู่เลย อือหือไหนขอดูหน้ามังกรหน่อยสิ เฮ้ยหน้ามังกรยังแบบใหม่กิ๊บเลย แล้วก็อันนี้ ไม่รู้ว่ะอันนี้คืออะไรวะ พูดตามตรงนะครับว่าซีรีส์พวก ดี เอ็กซ์ อะไรพวกเนี้ยถามว่าผมจะเก็บ ครบทุกตัวไหม ก็คงจะไม่นะครับต้องเป็นเรื่องที่แบบว่าโดนใจเท่านั้นนะถึงจะซื้อมาอ่าเป็นขานะฮะ Donbrother อาจจะเป็น เซนไตเรื่องแรกก็ได้ที่แบบว่าเก็บครบนะครับเพราะว่าก็นั่นแหละตามนั้นแหละพอโตขึ้นเรามันก็มันก็ต้องพอแบบว่ามีเงินเก็บโน่นนั่นนี่ อ่ะ ว้าว ค่อนข้างอันนี้เลยนะค่อนข้างที่จะเจ๋งมากมาถุงสุดท้ายแล้วทุกคน ตอนแรกอ่ะมันก็ตั้งใจว่าจะไม่ซื้อแล้วนะตัวของดงโอนิเอ้ยตัวของ ภาคนี้เพราะรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยสวยไม่ค่อยทัดใจเท่าไหร่แต่แบบว่าอ่านิดนึงแล้วกันนิดนึงแล้วกัน อ่ามันคือชิ้นส่วนกรงเล็บนั่นเองใหม่กิ๊บทุกอันใหม่กิ๊บมากเลยอ่ะ ว้าวมาทีนี้ผมอยากให้พวกคุณได้ดูว่า สภาพตอนนี้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วดูข้างๆดูข้างๆดูตรงนู้นตรงนู้นน้ำท่วม มาหลังจากที่เราแกะอะไรเรียบร้อยแล้วมาวางกองกันเป็นจุดจุดเดียวนะครับผมอยากจะบอกงี้ว่าภาคนี้หุ่นทุกตัวนี่มันตัวใหญ่มากๆเลยนะเว้ยกว่าจะแบบว่ามาประกอบร่างอะไรได้นะครับก็ตอนนี้ก็จะมีเนี่ยแหละมีชิ้นส่วนตามนี้แหละครับก็มันหลุดเฟรมเนาะก็คือไอ้ตัวนี้นะฮะ ก็มาดูทีละตัวเนาะว่ามันมีลูกเล่นอะไรบ้างอย่างตัวนี้นะครับผม ชื่อว่าอะไรวะโดยตัวนี้นะครับไอ้ตัวเสือเนี่ยมันจะมีลูกเล่นก็คือช่วงขาของมันนะครับเรามาดูก่อนมันสามารถขยับได้ประมาณนึงนะแต่แค่นี้แหละได้แค่ได้แค่นี้เลยแล้วก็จะมีการสามารถแหกตรงเป้ามันได้นะครับเออได้อยู่นิดหน่อยแล้วก็การขยับแขนที่แน่นอนครับผมว่าไม่ได้อิสระขนาดนั้นแต่ว่าก็พอจะขยับได้นะจ๊ะแล้วตรงแขนมันก็งอได้นิดนึง เออเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับขาหน้าของมันเลยทีนี้ เรามาดูที่ส่วนหัวของมันนะครับไอ้ตัวนี้มันจะเป็นสปริงเว้ยทุกคนแต่ว่ามันจะมีบางช่วงใช่ไหมที่แบบว่าเราต้องพับขึ้นนะครับเราสามารถกดตัวนี้ นะลงได้นะครับผม เออนี่อันนี้จะเป็นสปริงแต่ถ้าเรากดปุ๊บแบบนี้จนมันเสียงกึก มันจะเป็นการที่ตัวเดือยตรงนี้นะครับมันเลื่อนลงมาอย่างนี้ เออเพื่อให้มันกลายรวมร่างได้นะครับผมแล้วมันจะไม่มีหัวโผล่ออกมาเห็นปะเออแต่ว่าถ้าจะให้หัวมันกลับมาก็แค่ ดันไอ้เดือยนี้ขึ้นนะครับ หรือลงวะ อ่าดันขึ้นนะครับแล้วมันก็จะ อ่าเหมือนเดิมนะครับ โอเคที่เหลือก็มันก็บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวงองอเงยเงยได้ตามที่ทุกท่านคิดนั่นแหละครับผมอย่างชิ้นนี้มันก็งองอได้นะครับเออทีนี้มา เอาเป็นว่าเรามาประกอบร่างกันเลยดีกว่านะครับไม่อยากจะอะไรล้ำอะไรเยอะละมาโดยเริ่มจากไอ้ตัวเสือนะครับมา นี่ แล้วเราดัดไปดัดมาเราก็จะได้ร่างเสือมาอย่างนี้นะฮะทีนี้มาดูที่ตัวชิ้นข้างบนนี้ชิ้นเนี้ยผมเห็นหลายคนเขาบอกว่ามันหักง่ายมากๆเลยผมไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมีอะไรหรือเปล่าแล้วว่า แต่คิดว่า น่าจะไม่มีอะไรนะครับทีนี้เราเอาตัวนี้นะครับผม ไอตัวแท่งแท่งหันษานี่นะครับขึ้นมาเนาะมันจะมีอยู่สองอันด้วยไอตัวที่เราจะต้องมาติดกับสิ่งตัวสิ่งตัวเสือนะครับมันจะมีไอเนี่ยไอไอที่ที่เหมือนที่สไลด์อะไรสักอย่างได้นะครับ ไอตัวสไลด์นี้นะครับผมมันจะเป็นตัวของไอเสือนะฮะ โดยเราจะต้องเอาไอ้นี่ชิ้นที่เป็นกรงเล็บนี่นะครับมาสไลด์อืม แล้วก็หงายลงแล้วก็รวมร่างกับไอเสือนี่ โอ้นะครับนี่เรียบร้อยเราก็จะได้ ไอเสือมาแล้วนะครับหกปิ๊บ น่ารักนะแต่ว่าเสียดายนิดนึงมันไม่มีหางอ่ะ โอ้ตัวมันใหญ่มากๆเลย ทีนี้นะครับผมก็จะเห็นว่า เนี่ยคือขนาดตัวของมันอ่ะเกือบเท่ากับแผ่นรองตัดของผมแล้วอ่ะทีนี้มาที่ชิ้นส่วนแขนของมันนะครับผมก็เราก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับก็แค่แบะออกอย่างนี้แล้วก็มาดูที่ด้านหลังของมันนะครับมันก็จะมีที่ประกอบให้เราเป็นอย่างนี้นะฮะให้เอาประกอบกับมันเลย นะครับอืม นี่แต่ว่ามือมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับทุกคนให้เราบิด แล้วก็งัดตามอัธยาศัยของเรานะครับอีกข้างนึงก็ทำแบบนั้นแหละ อืม นี่นะครับในตรงแขนของมันนะครับผมมันก็จะมีลูกเล่นให้แบบว่าสามารถงอได้นะครับเอองอได้นิดนึงแค่นั้นแหละ นะคือภาคเนี้ยผมอยากจะบอกว่า ดี เอ็กซ์ ของมันอ่ะมันทำมันทำตัวการประกอบหุ่นอะไรแบบนี้มันสามารถขยับได้แบบว่ามากกว่าพวก ดี เอ็กซ์ ทั่วไปเออซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยและเอาตัวนี้นะครับประกอบกับด้านหลังของ ข้างหลังของมันนะครับ เออ ไอ้แท่งหันษาเนี่ย อ่ะ แล้วก็ ชิ้นส่วนหมวกนะครับให้เอาใส่ด้านใต้ของมังกรไปเลย นี่ ก็ติดแบบนี้ไปเลยนะครับ กดล็อกอ่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เราก็จะได้ทั้งตัวของ มังกรและก็เสือนะครับกลัวเรียกชื่อไม่ถูกไม่เรียกไม่เรียกชื่อมันละ <laughs> นี่ เอวบางมากเลยเป็นมังกรที่เอวบางมากๆเลยนะครับส่วนตัวคิดว่าเย็นเป็นยังไงบ้างสำหรับทั้งสองตัวนี้ผมรู้สึกว่า ก็ ก็ไม่ค่อยสมส่วนเท่าไหร่ <laughs> รู้สึกตลกไปนิดหน่อยนะครับดีไซน์มันดูฮาไปหน่อยเป็นแบบนี้แหละแต่สีทองเขาทำมาสวยนะตรงหน้าหน้าเนี่ยคุณดูสิเนี่ยมันเป็นสีทองแบบสีทองสะท้อนแสงอะโคตรชอบเลย นะครับรู้สึกเป็นสีมงคลชีวิตสุดๆเลย ทีนี้พอเราทำให้มันกลายเป็นร่างสรรพสัตว์หรือร่างอวตารแบบว่าในในซีรีส์มันเรียกว่าอะไรนะเออช่างมันเถอะมันเป็นร่างร่างของมันได้นะครับทีนี้เรามารวมร่างดีกว่านะจ๊ะกลายเป็นตัวของ TORADRAGONJIN ใช่ไหมใช่แหละไม่รู้ไม่สนตัวเพราะว่าตัวนี้ไม่ได้อยู่ในสายสมองในเซลล์สมองอยู่แล้ว เรามา เรามาประกอบร่างเป็นหุ่นยนต์ดีกว่านะครับ ให้เอาไอ้แท่งนี้ไอ้แท่งหันษานี่เอาออกอืม เอาวางไว้ตรงไหนก็วางนะครับแล้วก็เอาแขนของสิงโตเสือมังกรออกนะครับ อืม แล้วก็ มาที่หางดึงหางออกมา ดึงหางเสร็จนะครับให้เอาแบบว่าพับไอ้ตัวนี้ขึ้นนะครับแล้วเราก็ ทำการ แบะขาของมันออกแล้วก็พับลงมานะครับเราก็จะได้เท้าของตัวหุ่นยนต์นะฮะแล้วเราก็เอาไอ้หมวกนี้ออกก่อนนะจ๊ะ เออ แล้วเราก็แบะออกอืมเราก็จะได้เป็นอย่างนี้ ในเนื้อเรื่องของมันใช่ไหมมันจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะไบโพล่าหน่อยๆก็คือแบบว่าคุมดีคุมร้ายมังกรจะเป็นร่างดีส่วนไอ้ร่างเสือจะเป็นร่างแบบว่าคุ้มคลั่งใช่ไหมร่างร้ายนะครับ โดยตัวหุ่นตัวนี้มันมีมีธีมที่เรียกว่าอะไรคุมพฤติกรรมอ่ะ นี่ทีนี้เราเอาไอ้เง่งสองอันนี้นะครับเราแบะออกอย่างนี้นะครับเพื่อรอรับที่จะต้องเสียบกับไอ้ตัวเสือนะครับมาทีนี้กลับมาที่ตัวเสือนะครับเราจัดให้มันเป็นรูปรูปร่างของคนนะฮะ คือผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยนึกว่าลูกเล่นมันจะมีเยอะกว่านี้นะเว้ยแบบว่าขยับแขนอะไรแบบนี้ได้ เออ เดี๋ยวให้ดู อ้าว อ้าว อืม เอ้ย ประสิทธิโชติเราพอหลังจากที่เราจัดให้มันเป็นแบบว่าร่างแบบนี้ได้ใช่ไหมร่างนี้ต้องแบะแบะขาออกนิดนึงนะแล้วเอาเสียบ เอาเสียบกับไอหุ่นข้างบนนี้ได้เลยนะครับหุ่นมันตัวใหญ่มากๆเลย เฮ้ยเสียบเข้าไป แล้วก็พับไอ้ตรงอันนี้นะครับพับตรงแขนของมันเข้าไปปุ๊บมันก็จะล็อกให้อย่างนี้นะครับทีนี้ส่วนด้านหลังเราก็ดันเข้าไปนิดนึง อ่าจนมันมีเสียงกึกนั่นแหละ จัดแขนของมันให้แบบว่าพอดีนะครับ แล้วเราก็เอาชิ้นส่วนที่เป็นหน้าอกของมันนะครับพับลงมานี่มันก็จะเป็นแบบว่าปิดปากไอเสือลงไปเลยอ่ะคือแบบ <laughs> แบบว่าร่างร่างคุมประพฤติสุดๆเลยอ่ะแล้วเราก็มา ดูที่แขนของมันนะฮะให้พับแขนให้พับเท้ามังกรนะครับแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ออกก่อน อ่ะ แล้วก็ ทำยังไงต่อวะ อ่ะฮะถูกละแล้วก็ งองอกำปั้นของมันนะครับออก แล้วก็พับขึ้นนี่นี่จะเป็นชิ้นส่วนแขนของหุ่นตัวนี้นะครับ แล้วก็ เอามาประกอบกันกับ ชิ้นนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย แล้วก็มาที่ไอ้แท่งหันษานี้นะครับผมมันจะเหลือแท่งหันษานี้สองอันใช่ไหม ให้เราแบะมันออกนะครับนี่ก็จะมีตัวอักขระอยู่นะครับไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร มีสีชมพูแล้วก็สีฟ้านะครับ เออ เอาด้านสีชมพูนะครับผมมันจะมีที่ให้เสียบจอยอยู่ตรงนี้นะครับนี่ที่แขนของตัว TORADRAGONJIN นะฮะมันก็จะมีที่เสียบอยู่ นะครับเอาไปประกอบเลย ด้วยหุ่นตัวนี้นะครับผม ถ้าถ้ากลับไปมองที่ตัวของ ดงโอนิไทจินเนาะมันจะเป็นหุ่นธีมแนวซามูไรใช่ไหมแต่ว่าไอ้ตัวนี้นะครับผมมันจะมาในรูปแบบของหุ่นยนต์ ที่อิงมาจากชุดเกราะ จากประเทศจีนน่ะนักรบจีนน่ะเคยเห็นปะพวกฮ่องเต้อะไรพวกเนี้ย อ่ะแล้วกลับมาที่หน้าของมันนะครับให้ให้แบบว่าแบะปากมันออกนะครับแบะปากมังกรออกแล้วพับลงมา ปึ้ง นะครับมาที่ด้านหลังของมัน เอาตัวนี้ติด อืม อืม แล้วก็เอาหมวก เหน็บหลัง โอเค เรียบร้อยนะครับผมกับตัวของ TORADRAGONJIN นะฮะตัวโคตรจะสูงเลยเรียกได้ว่าตอนนี้ผมถือกล้องมานั่งอย่างนี้แล้วคือทุกคนจะเห็น position ของด้านหลังใช่ไหมว่าแบบว่าโอ้มันไม่เหมือนกับปกติที่เราทำเลยหุ่นมันใหญ่ หุ่นภาคนี้มันโคตรใหญ่ นะครับก็เราได้ทำการติดตัวของอาวุธลงไปใช่ไหม พวกอาวุธอะไรของมันนะครับ แล้วก็จะมีแบบว่าถือดาบของมันนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับผมลูกเล่นของมันหลังจากที่เราประกอบร่างใช่ไหมก็จะมีการที่เราสามารถจะงอขามันได้ประมาณนึงนะครับ เออ ก็หมุนแถวข้างล่างหมุนได้ไหมขาอะไรอย่างนี้หมุนไม่ได้นะฮะแต่ว่ายกยกก็ได้ยกได้แค่นี้แหละนี่คือสูงสุดของชีวิตมันแล้วนะครับ ทีนี้มาดูที่ส่วนแขนส่วนแขนก็งอได้อือ แค่นี้แหละเอองอได้ประมาณนึงนะครับ แต่มือสามารถบิดได้นะฮะมือสามารถบิดได้ ยังสามารถบิดมาแบบว่าทำเป็นท่าโน้นท่านี้แต่ว่าต้องบิดมือมาก่อน แล้วไอ้พวกอาวุธอะค่อยว่ากันนะครับ มันก็สามารถโอ๊ะยกได้ก็ประมาณนี้แหละทุกคน เออทำท่าซูเปอร์แมน นะครับ เอาออกก่อน แล้วก็ในการขยับแขนของมันก็ได้แค่นี้แหละ เออได้แค่ได้แค่นี้เลย พอถือดาบใช่ไหมมันก็เนี่ยได้ได้ได้แค่นี้เลย <laughs> ได้แค่นี้เลย สำหรับตัวนี้นะครับผมพูดตามตรงนะว่า ผมไม่ชอบดีไซน์มันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่ามันดูไม่สวยอ่ะมันดูตลกไปหน่อยอ่ะมันมันแค่เนี้ยมันดูแบบว่าโล่งไปหน่อยอ่ะ เห็นปะ เนี่ยนี่คือจบแล้วที่สำหรับตัวของเอ่อโทระ โทระโดโดโทระดากอนจินะครับมันมันคือแค่นี้จริงๆเลยสำหรับไอหุ่นตัวเนี้ยมันแบบว่า มันแทบจะไม่มีอะไรเลยมัน มันไม่ได้แบบขนาดไอตัวนั้นอ่ะเออมัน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 เพียวไปหน่อยอ่ะ เออ นะครับ ก็ตามนั้นเลยจ้ะก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้นะฮะก็ ไม่รู้สิไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลน์หน้านะครับนี่นี่นี่เจอแสงแห่งธรรมไปดินี่นะครับเดี๋ยวในคลิปหน้านะก็จะเป็นการเอาตัวของดงโอนิไทจินนะครับกับตัวของโทราดากอนจินะครับมารวมร่างกันนะฮะ ก็หวังว่ามันจะไม่หนักเกินนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลน์หน้า บายบายจ้า ตัวค่อนข้างสูงเลยสูงจนอายมากเลยกูกูอายข้างหลังมากเลยที่แบบว่า ไม่เห็นทุกอย่างเลยเห็นผลไม้เห็นของบนโต๊ะเนี่ย